ตรงนี้โอเคไหมโยมพ่อ
ครับ พระอาจารย์พล
ไม่เป็นไรตรงนี้
หลวงปู่ที่
ผมจะทำเพิงครับตรงนี้ผมจะนี้
ลุงพลนับถือนะครับ
ทำชายคาออกมาครับ
ก็มาดู
เพราะว่าถ้าต่อ
บริเวณ ของ
ไปองค์ใหญ่จะอยู่ด้านหลัง
พญานาคนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าองค์ใหญ่อยู่ด้านหลังถ้าเอาตรงนี้ไปไว้กลางไม่ได้
เพื่อที่จะ
นิกเอ้ยนิก
มาทำการ
นิกออกมา
ติดตั้งนะครับ ติดตั้งพญานาค ปู่พญานาคให้ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ
ใช่ครับเขาจะต่อวันสองวันนี้นะครับ จะต่อ
ตรงนี้เป็นที่โล่ง เวลาเราจับนิดๆหน่อยๆมันจะหักเพราะมันเป็นงานปูนปั้น เราจะไม่มีแบบไม่มีสี อันนี้เขาปั้น
ก็นี่อ่าง
ถ้าตรงนี้จะพอดีไหม
ตรงนี้ผมจะเลื่อนแม่ตะเคียนไว้ที่อ่างครับ
แล้วถ้าเอาตรงนั้นโยมพ่อทำงานสบายไหมวันนี้
อ๋อมีร่มอยู่ครับ
มีร่มอยู่ เนี่ยร่มอย่างนี้แหละ
กลางนี้ครับ
คือเพราะว่าต่อไปตรงนี้มันจะต้องโล่งเพื่อที่จะเดินเข้าข้างใน
ครับเพราะว่า
ถ้าอันนี้ก็ถมดิน ตรงนี้แล้วก็ค่อยสร้างองค์ใหญ่ สร้างองค์ใหญ่ ก็จะนำพาความเจริญมาสู่กกอก
สาธุ
เอาจัดการเลย
การเลยนะครับ การจะลงมือแล้วนะครับผม ต่อนะครับว่าจะไงต่อครับผม
เดี๋ยวอาจารย์
ก็หลวงปู่ก็บอกให้ทีมงาน จัดการในเรื่องของ การปรับภูมิทัศน์ต่างๆเนาะเพื่อที่จะ ติดตั้ง รูปปั้น พญานาค รูปใหญ่นะครับ
แล้วรถเอาไปจอดตรงไหน
พระอาจารย์นำช่างมาเอง
รถหลวงต้องเอาอุปกรณ์มา
ฉันถ่ายรูปเหรอ จ้า ช่างนี่คือเป็นช่างประจำวัดของหลวงปู่นะคะเพราะว่าเพื่อนนะ ปั้นซดนะคะพี่น้องเป็นปั้นซด ปั้นตามนิมิต
เอาที่ลุงพลถึงไหน
อาจารย์ไม่กลับนะครับไปด้วยกันนะครับ อิสระเดินทางมาถึงบ้านลุงพลนะครับวันนี้
ถ้ายาวก็ถึงสะพาน
ตอนบ่ายโมง9 นาที เดินทางมาถึงที่วัดนะครับ
ปลูกหญ้านี่ใช่หมดเลยครับ ต้นมะละกอนี่ใช่
นี่นะครับเราก็ท่านบอกว่ามีพามาอัญเชิญนะครับ
บางบ่
ปู่
สุวรรณกาขึ้นด้วยนะครับ
ป้าเขาใครว่าได้ให้เรา
ให้ทำแท่นของฐานเสร็จก่อนนะครับ เป็นข้างหมูนะครับ
เอาทีม รถมาเขาไปเอารถมาหรอบอก
ตอนนี้ก็กำลังดู เพราะว่า ดูที่ว่าที่ลุงพลจะถึงไหนจะสามารถทำได้นะคะ
ทีมของลุงพลหมดเลย โอเคเลยสามารถ
ทำไมฟันนะคะเลื่อยไปหมดแล้วเลื่อยไป เลื่อยไปเลยค่ะค่ะ
ที่ตามความฝันนะใช่ไหม
แม่ค่ะ แต่มันอยู่ฟัง ฟังเลยค่ะ
ถ้าองค์ใหญ่ขึ้นแถวนี้นี่เป็นตลาดหมดแน่ๆ เศรษฐกิจดีไม่แพ้เต่างอยแหละจังหน่อยเนี่ย
มีป้าแตนไปด้วย
มันเหมือนเราได้ช่วยคนอื่นด้วยอันนี้อาจารย์เล็กก็เลย เอาโครงมาเลยแล้วทำที่นี่ มีช่างเลยครับ พอทำเสร็จแล้วค่อยเชิญองค์ปู่ขึ้นประทับ
อ่างเนี่ย
อย่างใหญ่ เอาไปเฉพาะตรงนี้ก่อน แล้วจะมีแบบ
ช่างก็นำแบบมาทำที่นี่เลยนะคะ
หมายถึงว่า
โดยการนำเหล็กทาง
จะก่อสร้าง
อันนี้คือฐานที่ใช้เป็นที่ตั้งของ องค์พญานาค โดยทีมงานของช่างของ พระอาจารย์ หลวงปู่พลนะครับ ชื่อเดียวกันกับลุงพลเลย